นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เรือหลวงแหลมสิงห์เข้าเทียบเรือประมงเวียดนามและแสดงตัวเข้าจับกุมลูกเรือห้าคนขณะที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงคลาดปลิงทะเลในน่านน้ำไทยบริเวณทิศตะวันออกของอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชระยะทางเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรใกล้กับเกาะกระค่ะจากนั้นมีการควบคุมเรือลำดังกล่าวกลับมายังฝั่งนะคะมาที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือภาคที่สองโดยมีเครื่องบินคุ้มกันทางอากาศป้องกันการหลบหนี ผู้บัญชาการทหารขออภัยค่ะผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองเปิดเผยว่าได้รับแจ้งเบาะแสว่าเรือประมงเวียดนามลำนี้เข้ามาทำประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยจึงส่งเครื่องบินลาดตระเวนและเรือหลวงแหลมสิงห์ออกไปตรวจสอบซึ่งเรือลำดังกล่าวก็พยายามเร่งเครื่องหลบหนีนะคะแต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จค่ะ
การตรวจสอบไปพบว่าเรือประมงต่างชาติใช้คราดเป็นเครื่องมือในการทำประมงปลิงทะเลนะครับซึ่งมันไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นผิวดินใต้ทะเลอย่างเช่นแนวปะการังที่เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีการจับกุมเรือประมงสัญชาติเวียดนามในเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือว่า อี อี แซด ของไทยนะครับเฉลี่ยเนี่ยปีละ สิบห้า ลำเรือแต่ละลำเนี่ยมีศักยภาพในการจับปลิงทะเลประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตันต่อครั้งนะครับมูลค่าตลาดปลิงทะเลเนี่ยราคากิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทถ้าคิดเป็นมูลค่ารวมๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปีนะฮะ
เบื้องต้นมีการแจ้งข้อหาทำความผิดตามกฎหมายสามฉบับนะคะก็คือพรก.การประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมใช้เรือประมงไร้สัญชาติทำประมงในเขตการประมงไทยและร่วมกันทำประมงพาณิชย์โดยไม่มีใบอนุญาตมีความผิดตามพรบว่าด้วยสิทธิการประมงในเขตการประมงไทยปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และพรบคนเข้าเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขออภัยค่ะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะและอย่างที่คุณอนุชาบอกไปค่ะว่าปลิงทะเลเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะคะหลายประเทศในแถบมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกตอนใต้รวมถึงประเทศไทยด้วยที่มีการทำประมงปลิงทะเลเพื่อการบริโภคแล้วก็มีการส่งออกไปที่จีนแล้วก็มาเลเซียค่ะปัจจุบันเนี่ยก็มีการแปรรูปไปเป็นอาหารไปใช้ทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์จึงทำให้มีการจับปลิงทะเลเพิ่มมากขึ้นปลิงทะเลในไทยก็ลดลงไปนะคะประกอบกับไม่มีกฎหมายบังคับใช้
อืม
เพื่อคุ้มครองสัตว์ชนิดนี้
อืม
จากเว็บไซต์ก็พบว่าราคาก็ยังค่อนข้างสูงนะคะกิโลกรัมเนี่ยถ้าเกิดว่า แปดถึงสิบ ตัวอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทหรือราคาส่งอาจจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ